เต่าแดง โอ้ โอ้เฮ้ย
Mao into the mouth Rasta Foi R B N D R.
เดี๋ยวเราตั้งสายผ่านมือถือดีกว่า แหมไม่ได้ทีวะ อ้าวอ้าว
โหยหาความรักความเมตตา
ใครโทรมาวะฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยกูอยู่แยกคาราแล้วเนี่ยกูมาแท็กซี่เนี่ยโหลุงไม่ขับช้าที่เป่งเลยวะเฮ้ยลุงลุงขับไวๆหน่อยเพื่อนผมรออยู่เนี่ยเออโอเคเจอกันเว้ยเพื่อนซ้อมก่อนเลย อ่าพี่น้องครับเป็นนักดนตรีสายไหนบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับชอบก็กดไลค์นะอยากให้ทีมงานเต่าแดงทำอะไรเมนไว้เลยนะครับผมโอเค ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอเด็ดๆเกี่ยวกับเรื่องดนตรีมันๆสไตล์เต่าแดงนะครับผมพี่โจขอแนะนำเลยกดปุ่ม subscribe ด้านข้างนี้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอมันๆจากเต่าแดงนะครับผมโอเคนะครับวายแล้วครับ กดเลยครับเอานิ้วกดเลยร็อกกา